ได้สินค้ากันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันและมาดูวิธีการใช้งานสำหรับรุ่นนี้กันค่ะ รุ่นนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าใช้งานไม่ยาก แต่ให้ทุกคนตั้งใจฟังดีๆ เปิดมาเราจะเจอคู่มือ แต่เชื่อว่าทุกคนไม่อ่านแน่นอน เพราะว่าตัวอักษรเล็กมาก เก็บไว้เลยค่ะ ลองฟังคลิปนี้นะคะ และอย่าลืมนะคะที่จะลงทะเบียนรับประกันด้วยด้านหลังของใบตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถเอาไว้ส่งกลับเวลาสินค้ามีปัญหา แต่แนะนำอย่าโดนน้ำเพราะจะขาดประกันนะคะ
บาร์โค้ดข้างหลังไปที่
หรือสแกนบัตรตรงนี้ได้เลยค่ะ อยากให้สแกนทั้งสองอันหนึ่งวิธีการใช้งานทาง ไลน์ นะคะ และอย่าลืมติดตามช่องทางของ wondergadget ทุกช่องทางเลยอ่ะมาดูวิธีการใช้งานรุ่นนี้กันค่ะ ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนนะคะ ชาร์จแบตก่อนอ้าวสายชาร์จในกล่องไม่มีขออนุญาตหยิบก่อนนะคะอ่ะสายชาร์จมาแล้วค่ะ สายชาร์จหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบ wireless charge ให้ทุกคนนะคะ พยายามใช้กับหัวอะแดปเตอร์ที่มีกำลังไฟนะคะ ที่เขียนต่ำกว่า สอง เอ หรือว่า สอง แอมป์นั่นเองนะคะ และเวลาชาร์จก็คือให้วางลงบนแท่นตรงนี้นะคะ ที่มันมีความเว้าแบบนี้ มันก็จะเป็นแม่เหล็กดูดแบบนี้ได้เลย และหัวอะแดปเตอร์ที่หามาอยากให้ใช้แบบที่ต่ำกว่า สอง เอ นะคะ อย่าไปใช้พวกหัวปลั๊ก เอ่อ พวกโทรศัพท์แบบนี้ไฟจะแรงทำให้แบตเสื่อมนะคะ แนะนำนะคะ ให้ใช้แบบนั้นดีกว่า ใครชาร์จเสร็จแล้วเปิดเครื่องกดปุ่มค้างได้เลย และเราลองดูค่ะ เวลามันจะยังไม่ตรง เดี๋ยวเรามาตั้งค่าเวลาผ่านแอปพลิเคชันกันนะคะ อ่ะ ให้ดูนะคะ เวลายังไม่ตรงนะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาดูด้านในกันก่อนละกันนะคะ ว่าเราจะปรับเปลี่ยนภาษายังไง ตอนให้เครื่องมาเนี่ยจะเป็นภาษาอื่นๆนะคะ เราก็กดไปที่ setting กดเมนูหนึ่งครั้งแล้วไปที่ setting ได้เลย แล้วกดไปที่คำว่า language ด้านบนสีเขียวตามคลิปเลย เลื่อนหาภาษาไทยค่ะ จะอยู่ล่างๆ อ่า ตัวเล็กๆจะอยู่ล่างๆนะคะ เราก็ลองเลื่อนดู เลื่อนตั้งนานหาไม่เจอที่ไหนได้นะคะ อยู่ล่าง เกือบล่างสุดเลย อ่า เจอแล้ว อ่า กดแล้วนะคะ แล้วก็เลื่อนปัดออกได้เลย หลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วค่ะ อ่านง่ายแล้ว ทีนี้เราลองมาดูแต่ละเมนูนะคะ ในตั้งค่าเนี่ยมันก็จะมีการตั้งค่าเรื่องของจอ ภาพแสดงผล ให้ลองเล่นดูเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวจะกดเปิดปิดผิดนะคะ ให้ลองกดดูแล้วลองสังเกตนาฬิกาเอานะคะ และมันจะมีโหมดประหยัดพลังงานนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะเซฟแบตก็รีบกด แล้วก็จะมีการตั้งเสียงลิงโทนเรียกเข้าได้ด้วยรุ่นนี้นะคะ สุดยอดมากนะ ทีนี้จริงๆรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันออกมาสองคอลเลกชัน แต่คอลเลกชันนี้ยังไม่มานะคะ อันนี้ร้านกำลัง test อยู่ จะเป็นคอลเลกชันหน้าตาเพชร แต่ว่าเหมือนกันทุกอย่างเลย ใครสนใจซื้ออีกเรือนนะคะ ก็สั่งได้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีของนะ จองไว้ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอารุ่นนี้นะคะ ใส่สายให้ดูค่ะสำหรับคนที่ชอบเปลี่ยนสาย รุ่นนี้จะใส่สายขนาด สิบแปด มิล เวลาถอดเปลี่ยนอะไรเงี้ยง่ายมาก เพราะว่าข้างหลังนะคะเขาจะมีตัวสลักแบบนี้นะคะ เอามาให้เราเพื่อให้เราถอดสายใส่เอง ซื้อใส่เองได้เลย สิบแปด มิล ไปหาในแอปส้มก็ได้นะคะ แอปฟ้าอะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็คือสาย สิบแปด มิล ใส่ได้ทุกแบบนะคะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวลองดูขอตัวนี้เป็นตัวโชว์ให้ดูแล้วกันนะคะ
การใช้งานกัน
เพราะว่าอีกเครื่องนึงพอดีว่าแบตไม่เต็ม เดี๋ยวกลัวว่ามันจะหมดไปก่อนนะคะอ่ะอันนี้แบตเต็มแล้วนะคะ แต่ว่าฟีเจอร์เหมือนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะสังเกตปุ่มตรงนี้ ปุ่มตรงนี้นะคะ จะเอาไว้สำหรับการกดเข้าเมนูเปลี่ยนหน้าปัดนะคะ
แล้วถ้าเราจะปรับเปลี่ยน
ให้กดค้างไปที่หน้าจอค่ะ กดตรงกลางๆค่ะ จะได้ติดนะคะ อันนี้บางทีระดับมือน้ำหนักไม่ค่อยมีนะคะ ให้กดแรงนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนหน้าปัดนะคะ เราสามารถกดแบบนี้อ่าลองกดแบบนี้นะคะ ค้างไว้ แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้เลย จริงๆรุ่นนี้เราตั้งรูปตัวเองขึ้นจอได้นะ แต่ว่าในเนี้ยเขาก็จะให้มาอยู่แล้วค่ะ ไม่กี่แบบ และในแอปยังมีให้เยอะ เดี๋ยวเรามาใช้พร้อมกันนะคะอ่าลองดูเอารูปไหนดี เอาอันนี้ละกันนะคะ สีก็จะออกแนวประมาณชมพูขาวๆ รุ่นนี้น่ารักจริงๆค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แต่ใครที่แบบไม่ชอบให้มันฟุ้งฟิ้งเกินแนะนำให้ใช้ที่เป็นรุ่นตัวแรกดีแล้วนะคะ แล้วเวลาปรับแสงนะคะ ก็เลื่อนหน้าจอลงแบบนี้เข้าเมนูลัดได้เลยนะคะอ่ะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เรามาดูค่ะว่าในเมนูเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ช่วงแรกอาจจะยังงงๆนิดนึงเวลาใช้งานนะคะ ไม่เป็นไรให้เราลองศึกษาไปเรื่อยๆเป็นภาษาไทยใช้งานง่ายอยู่แล้วนะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะใช้แอปพลิเคชันนะคะ ตัวนี้เลยโหลดได้ทั้ง Android และ iOS อ่ะมาโหลดแอปกันค่ะ แอปพลิเคชัน Wear Pro นะคะ ใครที่สะกด อย่าเพิ่งทิ้งกล่องให้ดูหน้ากล่องนะคะ มีชื่อบอกอยู่สีเขียวๆนะคะ พอเข้าแอปมาแล้วให้กดไปที่คำว่าอุปกรณ์แบบที่วงกลมให้ดูเลย ตรงข้างล่างนะคะ จะเห็นเมนูด้านล่าง สี่ อันนะคะ หลังจากนั้นมาให้เราทำการเปิดบลูทูธที่มือถือก่อนนะคะ และก็สังเกตวงกลมนะคะ จะมีไข่ปลาอยู่ สาม จุดนะคะ พอเราเปิดบลูทูธอันนี้เขาแนะนำครบเลยนะ เนี่ยเขาบอกหมดเลยว่าให้เราเปิดบลูทูธก่อน เสร็จปุ๊บนะ แล้วก็ให้เราเนี่ยโหลดแอป หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เรานะคะ อ่ะกดเพิ่มค้นหาตัวนาฬิกาเนี่ยเพื่อเชื่อมต่อผ่านแอปได้เลย พอเราเปิดบลูทูธเสร็จเข้ามาที่แอปได้เลย แล้วก็กดจุดไข่ปลามุมขวาบน หลังจากนั้นค้นหาชื่อนาฬิกา นาฬิกาจะชื่อว่า Smart Watch เลยค่ะถ้าเข้าในแอปนะคะก็จะเจอเลย หรือใครจะสแกนบาร์โค้ดที่อยู่ในนาฬิกาแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครสแกนแล้วมันไม่ได้ก็ให้มาค้นหาตรงนี้ เสร็จปุ๊บก็กดเชื่อมต่อ มันก็จะทำการซิงค์จับคู่กันแบบนี้ พอมันขึ้นมาก็กดจับคู่กัน หลังจากนั้นก็กดเสร็จนะคะ และเขาให้กดอะไรก็ตามที่ขึ้นมาว่าเราจะอนุญาตให้แจ้งเตือนไหม เราก็กดอนุญาต กดใช่ไปเลยค่ะทั้งหมด มันจะได้มีการใช้งานได้แบบเต็มที่นะคะ แล้วก็มาดูเมนูกันนะคะในตัวแอปพลิเคชันเนี่ย นะคะว่ามีอะไรบ้าง สังเกตเวลาที่นาฬิกาตรงแล้วนะนะคะ สิบห้าจุดหนึ่งแปด เห็นไหมคะ นาฬิกาจะปรับอัตโนมัติถ้าเราเชื่อมแอป อ่ะ อย่าลืมเปิดแจ้งเตือนข้อความ ถ้าอยากให้แชทเฟซ แชทไลน์ แชท ไอ จี แชทต่างๆเข้า เปิดให้หมดเลยค่ะ ใครที่ตั้งค่านาฬิกาแล้วแชทไม่เข้า มาดูตรงนี้ด้วยนะคะ ในแอป Wear Pro นะคะ เราต้องเปิดแจ้งเตือนข้อความด้วยนะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาดูค่ะว่าข้อความเราเข้าหรือยังนะคะลองไปที่ข้อความซิ มันก็จะมีการสั่นขึ้นมาอัตโนมัตินะคะ สำหรับคนที่มีแชทตลอดอยู่แล้วอ่ะ มันก็จะขึ้นมารัวๆเด้ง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 มาเลย อันนี้อย่างเงี้ย Shopee เห็นไหมคะ ส่งข้อความมาก็จะขึ้นมาแบบนี้เหมือนกัน ถ้าใครที่แชทไม่เข้านะ ไปดูการตั้งค่าในมือถือเราด้วยค่ะว่าเราเปิดไหม อ่ะ ในแอปเนี่ยมันก็สามารถซิงก์การกดเซลฟี่ถ่ายรูปได้ด้วย รีวิวให้ดูเลยนี่ค่ะ เดี๋ยวลองตั้งกล้องนะคะ แล้วกดผ่านนาฬิกากดได้เลยแบบนี้มันก็จะดังแชะ อ่า นี่เลย แล้วก็จะมีเมนูอื่นๆอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวลองเทสให้ดู อ่า แล้วก็จะมีเมนูการเพิ่มนะคะ ในเรื่องของรายชื่อ ทำให้คนโทรเข้ามากดตรงไหนอะไรยังไง อ่า มันก็จะเพิ่มเวลาที่คนโทรเข้าจะมีชื่อออกมาเลยนะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกค้นหาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่ะ เปิดให้หมดทุกอย่างนะคะทุกคนตามคลิปได้เลย อ่ะ ค้นหานาฬิกาก็จะดังสั่นที่นาฬิกา เปิดยกมือเพื่อเวลาพลิกจอข้อมือติดก็ต้องเปิดด้วย แจ้งเตือนดื่มน้ำแจ้งเตือนข้อความ เปิดทุกอย่างนะคะ ตามคลิปนะคะ โหมดห้ามรบกวน ถ้าเราจะนอนเราก็ว่าเปิดตรงนี้ด้วย อย่าลืมและใส่นาฬิกาไว้ตอนนอนนะคะ ถ้าเกิดใครที่จะวัดการนอนต้องมาเปิดตรงนี้ด้วยนะคะ ห้ามลืมนะคะ แล้วก็เชื่อมกันไว้ตลอด เช้ามาเราก็จะรู้แล้วว่าเราหลับมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน อ่า ตั้งเตือนดื่มน้ำ ตั้งเตือนนั่งน้ำ มันก็จะแจ้งเตือนตามเวลาที่เราตั้งในแอปเลย ง่ายมากๆแล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งหน้าปัดกันบ้างนะคะ ในแอปนะคะก็จะมีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ ไปที่คำว่าหน้าปัดนาฬิกานะคะ ไอคอนที่สี่ตัวนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นมาดูวิธีการตั้งรูปตัวเองขึ้นจอกดไปที่รูปผู้หญิง แล้วกดตัวบวกค่ะ เพื่อเลือกรูปในมือถือของเราแบบนี้ค่ะ อ่า แล้วก็กดถ่ายรูปสดเลยก็ได้ หรือว่าจะกดจากอัลบั้ม อ่า เอารูปน้องหมาละกันเนาะ อ่า เอาน้องตัวนี้นะคะ แล้วเราก็ปรับได้นะคะว่าอยากให้น้องอยู่ตรงไหนอะไรยังไง และกดยืนยัน เราสามารถปรับสไตล์ได้นะคะ ว่าเราอยากให้ตัวเลขเป็นสีอะไร เขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ปรับตำแหน่งได้ด้วยนะคะ เอาสีขาวอันนี้ละกันนะคะ หลังจากเลือกเสร็จเรียบร้อยก็กดติดตั้งนะคะ เขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์นะคะขึ้นมาว่าโหลดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ พอเรากดติดตั้งโหลดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รอให้มันขึ้นนะคะ บางคนพอโหลดเสร็จปุ๊บมันจะรีเซ็ตนาฬิกาใหม่ เราก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็ให้เรากดไปเชื่อมต่อกับแอปเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเวลามันก็จะปรับอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะพอตั้งหน้าจอเสร็จปุ๊บมันจะพยายามรีเซ็ตเครื่องให้เราใหม่เหมือนได้นาฬิกาใหม่ แต่จริงๆแล้วก็คิดว่าไม่มีประโยชน์เหมือนกันนะคะอ่ะหลังจากนั้นกดซิงค์แบบนี้ได้เลย หรือว่ากดไปที่สามจุดไข่ปลาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำการยกเลิกอุปกรณ์แล้วเชื่อมต่อใหม่เลยค่ะ หลังจากนั้นเวลาก็จะกลับมาเป็นอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นเอ่อเรื่องของฟังก์ชันของเขาอ่ะหลังจากนั้นนะคะ พอเราตั้งเรียบร้อยอ่ะมีกลับมาแล้ว Message ก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ โอเค นี่ใช้งานไม่ยากนะคะ รุ่นนี้ หน้าจอชัดมากเลยอ่ะ เป็นหน้าจอ AMOLED AMOLED ก็คือเป็นจอที่ค่อนข้างมีแสงสว่างเข้มนะคะ ถ้าเทียบกับจอทั่วๆไป ถ้าในราคานี้พันกว่าบาท แล้วได้จอ AMOLED ถือว่าคุ้มมากเลยนะ ถือว่าไม่ไม่ธรรมดาค่ะรุ่นนี้ นี่ค่ะ ตั้งเตือนแจ้งไอคอน Facebook ด้วยด้วยอ่ะนะคะ มี ไลน์ ขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส ต่างๆ คือขึ้นหมดเลยนะคะสำหรับสายโซเชียลจริงๆเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือให้เราลองเล่นเมนูต่างๆในนาฬิกาดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าการนับก้าวนอกจากหน้าตาเป็นแบบนี้ โหมดกีฬาก็จะมีให้เลือกเยอะ กีฬาในร่มท่าเต้นต่างๆ โอ้ my god ให้ให้มาเยอะเหมือนกันนะ ออกซิเจนในเลือดก็ต้องเนี่ยเห็นไหมเขาให้ใส่ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการควบคุมเพลงนะคะ เวลากดก็คือให้พยายามให้เมนูอยู่ตรงกลางได้กดได้ง่ายๆหน่อยเนาะอ่ะหลังจากนั้นนะคะเรามาดูอีกนิดนึงก็คือจะเป็นในเรื่องของการโทรกันบ้างนะคะ
การโทร
ว่าเราจะโทรเข้าโทรออกรับสายยังไงล่ะ จากนาฬิกาตัวนี้ก็ให้เราไปที่บลูทูธในมือถือนะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเปิดฟังก์ชันการโทรในนาฬิกาขึ้นมาแล้วสังเกตที่มือถือนะคะ มันจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งขึ้นมาค่ะ ชื่อว่า Watch Call นะคะ แล้วแต่ว่าเราได้ตัวเลขรหัสอะไรของเครื่องนี้นะคะ ชื่อว่า Watch Call อ่ะเดี๋ยวรอขึ้นมา หน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ กดได้เลย แสดงว่าเราจะมีการเชื่อมบลูทูธนะคะ อยู่สองตัวนะ จะเป็นตัว Smart Watch ตัวแอปนะคะ กับตัวโทรก็คือ Watch Call นั่นเอง พอเราเชื่อมต่อแล้วเสียงทุกอย่างก็จะออกนาฬิกาแล้วค่ะ เรียบร้อย ถ้าเราไม่ต้องการเราแค่กดยกเลิกนะคะ กดยกเลิกการเชื่อมต่อในบลูทูธที่มือถือได้เลยนะคะ อย่างเช่นตรงเนี้ยมีคนโทรมา อ่ะ ก็สามารถเลื่อนเลื่อนเลื่อนรับนะคะ ถ้ากดมันจะไม่ติดแบบนี้นะ ให้เราเลื่อนนะคะ อ่ะ ลองเลื่อนดู หรือกดวางสายก็ได้นะคะ มันมีทั้งรับทั้งกดวางสายได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะลองโทรออกล่ะ ก็กดไปที่ฟังก์ชันการโทรนะคะ ในนาฬิกาดู อ่ะ กดเนี่ยค่ะ ตัวโทรแบบเนี้ย แล้วก็ลอง อ่ะ โทรก่อน อ่ะให้มากดตรงนี้นะคะ ให้มากดตรงนี้ถ้าจะโทรนะ กดที่โทรศัพท์แบบนี้ค่ะ อ่า ลองกดเลข โม่ๆก่อนเนาะ โทรออกเพื่อฟังเสียงนะคะ ว่าชัดขนาดไหน
Nghiêm quá.
เสียงตัวนี้ถือว่าดีนะคะ จอเล็กมากแต่ว่าเสียงกระหึ่ม เสียงดีเลย เวลาเราวุ่นๆนะคะ ก็เชื่อมต่อบลูทูธโทรไว้ แล้วก็จะได้กดโทรฉุกเฉิน โทรหาเพื่อน โทรหาใครก็โทรได้ โทรจาก รายชื่อใน มือถือก็โทรได้ ต้องเชื่อมต่อผ่านแอปนะคะ อ่า หลังจากนั้นถ้าเราไม่ต้องการเสียงละ รำคาญมากเลย เวลาคนโทรเข้าเนี่ย ปิดได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหา แล้วก็ลองเรียนรู้ดูค่ะ เมนูด้านล่างเป็นเรื่องของการบันทึกกีฬา การวิ่งการออกกำลังกายต่างๆ เราก็มาเก็บสถิติในแอปได้ แล้วก็แชร์ได้ แคปหน้าจอไปลง Facebook ไปลงโซเชียลได้แบบนี้ หรือใครที่แบบว่าชอบ training นะ เหมาะมากเลยกับแอปเนี้ย เพราะว่าแอปนี้นะคะ เขาก็มีเกี่ยวกับการออกกำลังกายให้เราอะเป็นคลาสเลยนะคะ ลองเล่นดู ลองเลื่อนดูแบบเยอะอะ มีอะไรให้เราเล่นที่แบบหลากหลายในราคาประมาณนี้ก็โอเคนะ แล้วก็เวลาที่เราวัดพวกเส้นในเลือดความดันต่างๆนะคะ มันจะมีไฟกระพริบด้านหลังเครื่องไม่ต้องตกใจนะคะ มันจะเป็นเซ็นเซอร์สำหรับการวัดชีพจร ก็อย่าไปตกใจกับมันว่าเอ้ยเครื่องเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ แล้วเวลาชาร์จแบตนะคะ ก็ทุกคนเนี่ยพยายามชาร์จขั้นต่ำหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แล้วก็พยายามอย่าปล่อยแบตหมดนะคะ ถ้าปล่อยแบตหมดบ่อยๆเนี่ยแบตมันจะเสื่อมง่ายอ่ะอย่างผู้หญิงนะคะ ก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้ก็คือการวัดรอบเดือน เราก็เข้าไปกรอกนะคะว่ารอบเดือนของเราเนี่ยมาวันไหนไปแล้วอ่ะตั้งได้เลยอ่ะสมมติ หนึ่งถึงสี่ แล้วเราก็จะกดเรียบร้อยอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าบันทึกรอบเดือนของเราเนี่ยช่วงถัดไปเป็นยังไงช่วงเจริญพันธุ์ช่วงที่ประจำเดือนมาเป็นแบบไหนสีอะไรเห็นไหมคะจุดด้านล่าง ใช้งานดีมากนะรุ่นนี้แอปเขาค่อนข้างที่จะให้อะไรมาเยอะอะถ้าเทียบกับนาฬิกาในลักษณะราคาที่มันเท่าๆกันนะถือว่าโอเคนะคะรุ่นนี้ให้ทุกคนลองใช้ไปดูค่ะรุ่นนี้ใช้งานไม่ยากเชื่อมต่อได้ทั้ง iOS Android ส่วนใครที่บลูทูธหลุดบ่อยๆก็แนะนำให้ลองลบแอปแล้วก็โหลดใหม่แล้วก็เชื่อมต่อใหม่ดูบางทีมันหลุดบ่อยมันอาจจะไม่ได้เป็นที่อะไรนอกจากสัญญาณบลูทูธอย่างเดียวนะคะกับแอปพลิเคชันพวกนี้อ่ะลองดูแล้วก็เปิดทุกอย่างนะคะให้แจ้งเตือนให้ครบอะไรให้เรียบร้อยนะคะเราจะได้ใช้งานได้แบบเต็มที่นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวลองดูกันไปเรื่อยๆอ่าสามารถเชื่อม Apple Watch ได้ด้วยนะ Apple Health อะค่ะก็คือสามารถกดเปิดแล้วก็ให้มันลิงก์กันทั้งหมดได้นะคะ บางคนบอกว่า เอ๊ะ แล้วทำไมของเราเนี่ย มันถึงไม่มีไลน์เข้า ไม่มี Facebook เข้า อะไรต่างๆ ไม่เข้าสักที ให้มาดูการแจ้งเตือนนะคะ ของมือถือนะ ใครใช้ iPhone ก็เข้าไปดูการแจ้งเตือน Android ก็เข้าไปดูการแจ้งเตือน แล้วก็ลองเลื่อนดูแอปที่เราอะต้องการให้เตือนแต่มันไม่เตือน ว่าแอปเนี้ยเราได้เปิดแสดงผลหน้าจออยู่ตลอดไหม หรือว่าให้มันแสดงบนจอไหม เพราะถ้าเราเปิดให้แสดงบนจอมือถือ แล้วถ้าเราเชื่อมกับนาฬิกายังไงก็ต้องเข้า แต่ถ้ามันไม่เข้าแสดงว่าเราไปปิดการแจ้งเตือนอะไรบางอย่างอยู่ ให้ไปเช็คที่แอปเลย แบบนี้ค่ะ เช็คแอป ไลน์ เช็คแอป Face เช็คแอปอ่าตา ไอ จี ต่างๆ ว่าเราเปิดไหม ถ้าเราเปิดเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเข้าแน่นอน แน่นอน แน่นอน แน่นอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รุ่นนี้เล่นไม่ยากนะคะ ใครที่ได้สินค้าไปแล้วนะคะ ใส่สวยๆ อย่าลืมฝากรีวิวให้หน้าเพจให้ห้าดาวด้วยนะ ขอบคุณค่ะ